ครับวันนี้มีมหกรรมขับเคลื่อนความสุขมาบอกกับคนดูนี่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เวลาเขาจะกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจอะไรก็ตามแต่แน่นอนก็คือก็ต้องนึกถึงพวกเราซึ่งเป็นประชาชนควรจะต้องได้รับผลประโยชน์มากที่สุดเนี่ยนะครับมหกรรมขับเคลื่อนความสุขที่กำลังพูดถึงก็คือ
มหกรรม Toyota Presents มหกรรมขับเคลื่อนความสุข Drive Economy นะคะ ก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละค่ะ แต่กระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้เขาบอกว่าเป็นแบบรูปแบบวิถีใหม่หลังจากที่เราผ่านพ้นเรื่องของโควิด -19 ไปแล้วนะคะ
นี่ รูปแบบใหม่ยังไงคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะหลากหลายแบรนด์ที่ขึ้นอยู่บนจอเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกแห่งปีกับการรวมทุกมหกรรมงานแฟร์เอาไว้ในงานเดียวแน่นอนที่สุดเรานึกถึงโตโยต้าเราต้องนึกถึงรถ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้โอ้โหนี่ฮะ
มาทุกอย่างเลย
ขนพาเหรดกันมาหมดเลยฮะรวบรวมร้านค้าแบรนด์ชั้นนำร่วมส่งความสุขและก็ส่วนลดพิเศษสุดปังจากสินค้าต้องบอกว่ามีอย่างหลากหลายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะก็
โตโยต้าแน่นอนเรานึกถึงรถเขาจับมือกับคอนโดอีก
คอนโดก็คือ The Origin นะคะ แล้วก็มีพวกสินค้าในเครือสหพัฒน์คือรู้อยู่แล้วว่าเยอะมาก
โอ้โห
บ้านและสวนด้วยค่ะ รวมไปถึง SCG Experience โรงแรมเครือต่างๆด้วย
โอ
ไม่ว่าจะเป็นเครือ
้
Minor Hotel Novotel Veranda Major Cineplex Hitachi Samsung นะคะ รวมไปถึงกลุ่ม SME ที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยค่ะนอกจากนี้พวกร้านอาหารภัตตาคารต่างๆ ร้านดังๆยอดนิยมจากวงใน ร้านดังจาก OTOP ชวนชิมนะคะ ก็พลาดไม่ได้หลากหลายสินค้าหลากหลายรูปแบบภายในงานครั้งนี้ นอกจากส่วนลดสุดพิเศษแล้วเนี่ยยังมีของรางวัลที่จะมาแจกให้กับผู้ที่ไปร่วมงานด้วยค่ะ
นี่ เห็นบอกว่าคุณผู้ชมฮะที่เรากำลังขึ้นภาพให้ดูเนี่ยนะฮะก็คือเวลาเข้าไปช็อปในงานนี้เนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอนรวมหลากหลายเลยเป็นมหกรรมงานแฟร์ทุกแฟร์รวมอยู่ในงานนี้คุณผู้ชมยังได้โปรโมชั่นต่างๆตามที่ปรากฏอยู่บนจอและที่สำคัญก็คือยังได้รับความบันเทิงเต็มพิกัด4วัน4สไตล์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือจองรถในงานลุ้นคอนโด
The Origin มูลค่ากว่า 2 ล้านบาท เท่านั้นไม่พอนะคะ ลุ้นเที่ยวบินฟรีกับ Air Asia ด้วย ที่สำคัญอันนี้น่าจะเป็นประสบการณ์แบบใหม่ คือหลังจากที่เราใช้ชีวิตแบบ New Normal ทางด้านของ Major Group ค่ะ เขาร่วมเชิญชม ภาพยนตร์แบบ Exclusive ภายในรถส่วนตัวเหมือนเมืองนอกอะค่ะ Drive In Cinema ก็คือขับรถเข้าไปเพื่อจะไปชมภาพยนตร์
โอ้เหรอ
คือจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วก็ไปร่วมงานนี้นะคะ
นี่
ซึ่งมหกรรมครั้งนี้เนี่ยคือ
วันที่เท่าไหร่ต้องบอกอันนี้มันคือสำคัญตรงนี้แหละฮะ
สำคัญที่สุดก็คือ 27 วันพรุ่งนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่24 ขออภัย 24 ถึง 27 กันยายนนี้ ที่ Toyota Driving Experience Park ที่บางนานะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือ 8 ถึง 11 ตุลาคมที่ตลาดนัดจตุจักรชลบุรีค่ะ
อ๋อมี2รอบนี่นะฮะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะฮะทางเว็บไซต์ของโตโยต้าเขาได้ใช่ไหมฝ้าย
ได้ www.toyotadriveeconomy.com นะคะ
24 ถึง 27 ย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็คือ
Toyota Driving Experience Park ที่บางนาค่ะ
และ 8 ถึง 11 ตุลาที่
ตลาดนัดจตุจักรชลบุรีค่ะ
นี่ฮะเป็นการขับเคลื่อนความสุขนะครับเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ทุกงานแฟร์จะมารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะฮะลดแลกแจกแถมอ้าวกลับมาตรงนี้นอก